ในยามวิกฤตแล้วเนี่ยผมว่าเรื่องปัญหาปากท้องต้องมาก่อน ที่เราขับเคลื่อนไปก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยหันกลับมาใช้หลักการเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดพังงาเราได้ตระหนักถึงเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหารกับพี่น้องประชาชนมาตั้งแต่แรกนะครับนับตั้งแต่ผมมารับตำแหน่งที่นี่นะครับ เราพบกับสถานการณ์เรื่องของการแพร่ระบาดโควิด ในยามวิกฤตแล้วเนี่ยผมว่าเรื่องปัญหาปากท้องต้องมาก่อน ผมเองในฐานะเป็นผู้บริหารของจังหวัดเนี่ยผมได้มอบนโยบายในเรื่องของการจัดตั้งคลังอาหารให้ระดับตำบลทุกตำบล คือไปสถาปนาให้มีคลังอาหารโดยผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยประเดิมให้ในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งบวกกับเมล็ดพันธุ์พืชไปสร้างอาหารด้วยตนเอง อันนั้นคือจุดเริ่มต้นนะครับ จังหวัดพังงาเราเนี่ยมีพื้นดินกว้างขวางมากมาย ท่านทำได้ทุกที่ที่ท่านอยู่อาศัย แล้วก็ให้เห็นความสำคัญว่าพืชผักที่เราปลูกเองเนี่ยมันทำให้เราลดค่าใช้จ่าย สร้างรายได้ ที่สำคัญคือสามารถสร้างความรู้รักสามัคคี เหมือนอย่างที่จวนผู้ว่าการจังหวัดพังงาเองเนี่ยผมเองเป็นต้นแบบเริ่มแรกเลย เราเอาพันธุ์ผักหลายชนิดเลยนะครับ มีถั่วมีผักมีไม้พื้นถิ่นที่เรากินใบ ที่บ้านผมเนี่ยแทบจะไม่ได้ซื้อเลย เหลือเราก็แจกจ่าย ถามว่ามันเป็นเรื่องใหม่ไหมไม่ได้เป็นเรื่องใหม่เลย เพียงแต่ที่ผ่านมาเนี่ยการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ส่วนใหญ่เราก็ไปเป็นอาชีพรับจ้าง เราก็กินเงินเดือน อาหารเนี่ยเราแทบจะซื้อกินว่างั้นเถอะแต่ว่าที่พังงาเองเนี่ยตู้กับข้าวเราอยู่ในทะเลก็มี บนบกเราก็มีตู้กับข้าว แต่เราจะขวนขวายที่จะสู้กับชีวิตไหมนะครับ เพราะงั้นแผนงานที่เราขับเคลื่อนไปก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยหันกลับมาใช้หลักการเศรษฐกิจพอเพียง หลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็คืออะไรที่ทำได้เองทำ นะครับ แล้วก็เรื่องของผักสวนครัวลวกกินได้ หรือถนนริมทางมีอาหารการกิน หรือในส่วนราชการหน่วยงานต่างๆ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ ก็เป็นต้นแบบให้ จริงๆแล้วมันก็ทำได้ไม่ยาก บ้านท่านไม่จำเป็นว่าต้องมีที่เยอะแยะนะครับ วันนี้เราปลูก ผัก ในภาชนะที่เราทิ้งแล้วมาใส่ดินแล้วก็ปลูกริมหน้าต่างยังได้เลย เป็นเรื่องที่ดีนะครับวันนี้ที่จังหวัดเองเนี่ย ได้ร่วมไม้ร่วมมือกับพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นส่วนราชการภาคเอกชนเราก็ทำเรื่องนี้กัน